สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ สำหรับฟุตบอลเจลีกนะครับจะกลับมาเตะกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับกลับมาเตะกันอีกทีหลังเบรกให้กับทีมชาตินะครับใน ฟีฟ่าเดย์นะครับวันนี้นำมาฝากกันหนึ่งคู่สำหรับคู่ที่คนไทยเราน่าจะติดตามกันอยู่นะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับจะเจอกับโชนันเบลเบเล่นะครับในวัน เสาร์ที่ สิบหก นี้นะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโชนันเบลเบเล่นะครับทีมอันดับสุดท้ายของตารางอันดับที่ สิบแปด นะครับ โดยคู่นี้นะครับเจอกันมานะครับ คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับมีผลงานที่ดีกว่านะครับโดยคอนซาโดเล่ซัปโปโรล่าสุดนะครับในตารางนะครับตอนนี้แข่งไป ยี่สิบหก นะครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับ มีอยู่ สามสิบสอง แต้มนะครับโดยโชนันเบลเบเล่นะครับแข่ง ยี่สิบหก มี สิบแปด แต้มนะครับ มาดูสถิตินะครับห้านัดหลังสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะครับโชนันเบลเบเล่เปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป สอง ประตูต่อ สี่ โชนันเบลเบเล่เปิดบ้านแพ้ให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป หนึ่ง ประตูต่อ ห้า คอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านชนะโชนันเบลเบเล่ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านเสมอโชนันเบลเบเล่ไป หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุด นัด ที่เจอกันนะครับ โชนันเบลเบเล่เสมอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร ศูนย์ศูนย์ นะครับโดยเจ้าเช็คนะครับที่เดินทางมาช่วยทีมชาติไทยเล่นในศึกคิงคัพที่ผ่านมานะครับน่าเสียดายนะครับทีมชาติไทยของเรา เสมอกับอิรักในเวลา สองสอง แต่ว่ามาพลาดจุดโทษนะครับโดยปฐมพลนะครับซัดจุดโทษพลาดนะครับเลยทำให้นะครับแพ้อิรักไปนะครับในการดวลจุดโทษไป ห้า ประตูต่อ สี่ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับภาพโดยรวมนะครับถือว่าผลงานทีมชาติไทยของเราก็ มาตรฐานดีขึ้นมานะครับก็ยังไงก็ให้โอกาสแล้วก็ให้แรงเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเชียร์ลืมชมนะครับเสาร์นี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับจะเจอกับโชนันเบลเบเล่นะครับยังไงก็รอเชียร์รอชมเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับเจ้าของ เอ็ม พี วี นะครับสองนัดติดของเจลีกนะครับยังไงก็ รอเชียร์รอชมกันได้นะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ